สวัสดีครับ วันนี้ก็ มีเวลาว่างๆ ระหว่างทำงาน ก็ เจอเพื่อนๆส่งข้อความมาถาม หรือว่าหลายๆท่านก็มีมาถามบ้าง แต่ จะเป็นคำถามที่ คือ ตอนผม รักษาอยู่อะ ผมปฏิบัติตัวยังไงผมกินยังไง เพราะว่า ผมไปแนะนำ ก็คือผมจะแนะนำแบบว่า ปรับพฤติกรรม อ่าเป็นโรคหายเพราะพฤติกรรม แล้วก็ ส่วนมากจะถามว่าปรับพฤติกรรมยังไงคือหลายคนก็อาจจะยังไม่เข้าใจ หรือว่าอาจจะแบบ ก็ไม่รู้ว่าปรับเหมือนกันหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมก็ว่าจะ มาบอกการปรับพฤติกรรมสำหรับตัวผมนะที่ผมใช้รักษาตัวเองนะครับผม อ่า ผมก็ เริ่มจากการกิน พฤติกรรมการกินอ่า การกินของผม ผมก็จะกินเฉพาะต้ม นึ่งตุ๋น สามอย่างครับผมอ่า ต้มเป็นต้มจืดใส่ผักกาดขาว อ่า ใส่ผักกาดขาวไก่สับไก่สับละเอียดนะครับผมแล้วก็แบบทำเป็นเหมือนว่าเหมือนหมูเหมือนหมูบดนั่นแหละแล้วก็ใส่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 หรือว่าเราจะใส่แบบว่าเป็นเหมือนหมูบดแบบเป็นเป็นในหม้อไปเลยก็ใส่เลยก็ได้แล้วก็ เครื่องปรุง ผมจะใส่เฉพาะเกลือ กับซีอิ๊วขาว คนอรสดีเราจะไม่ใส่นะครับผม คือ เคยตอนแรกๆก็ยังไม่รู้ กินเข้าไปแล้วรู้สึกแบบว่า มันจะ ยังไงอะ ระคายระคายเคืองท้องครับผมรู้สึกแบบว่าเหมือนมีกรดมากอ่าผมก็จะจะไม่ใส่ใส่เฉพาะเกลือกับซีอิ๊วขาว อาหารประเภทนึ่งผมก็จะกินเฉพาะนึ่งปลานิลก็หมักเหมือนกัน เกลือกับซีอิ๊วขาวแล้วก็ใส่ยัดใส่ข่าตะไคร้ได้นะครับผมดับคาว ผักก็จะเป็นผักกาดขาวกวางตุ้ง แล้วก็ อะไรอะ กระเจี๊ยบเขียวก็มีนึ่งบ้างเป็นบางครั้งส่วนมากผมจะกินผักกาดขาวมากกว่าเพราะ ก็กินดีผมกินแล้วถูกครับผมก็ถือว่าได้มีผักช่วย อ่าตุ๋นก็จะเป็นไข่ตุ๋น อ่าไข่ตุ๋นก็ผสมน้ำ ใส่ใส่น้ำไม่เยอะตีให้แตกตีให้ละเอียดอ่าไข่แดงที่เราตีกับไข่ตุ๋นกินได้นะครับผมคือผมกินแล้วไม่มีปัญหานะ อ่าเพราะว่าก็ได้ยินว่าบางบางท่านก็ กินไข่แดงไม่ได้แต่ไข่แดงต้มผมกินเข้าไปก็รู้สึกย่อยยากเหมือนกัน นะเนี่ยอาหารผมก็จะกินอยู่ สามอย่างนี้ อ่ะวนเวียนกันไป อ่ะ มาถึงเวลากิน ผมก็จะกินสี่มื้อ เนาะสี่มื้อ เวลาเช้า เจ็ดโมงไม่เกินเจ็ดโมงครึ่ง อีกมื้อ สิบโมงไม่เกินสิบโมงครึ่ง มื้อที่สาม บ่ายสองไม่เกินบ่ายสองครึ่ง มื้อที่สี่ ห้าโมงถึงหกโมงเย็นจะไม่เกินหกโมงเย็น อ่ะ พฤติกรรมที่ปรับ ตอนเช้าเลย ก็คือตื่นนอนมา น้ำเปล่า น้ำเปล่าไม่เย็นนะครับผม น้ำเปล่าไม่เย็น กินสองแก้ว อ่ะ สองแก้วก็คือแบบไล่กรดไล่ลมเป็นแรกๆก็จะเลอออกมาแบบว่า ไล่ลมไล่กรดก็ช่วยกันก็ช่วยได้ แล้วก็ช่วยระบบขับถ่ายด้วย น้ำเปล่าสองแก้ว อุณหภูมิห้องเนี่ยครับผม สักระยะ อ่ะ ก็จะกินกล้วย กล้วยน้ำว้านะครับผม ห่ามบ้างสุกบ้าง ผมจะกินแบบนี้ ผมจะไม่ได้กินกล้วยดิบนะ ผมจะกินห่ามบ้างสุกบ้าง สองลูก ตอนเช้าก่อนอาหาร อ่ะ พอสัก พอเตรียมอาหารเตรียมอะไรเสร็จ อ่ะ ก็จะกินข้าวต่อเลย อ่ะ ข้าวเนื้อกินพออิ่ม กินพอดี เนาะ กินพอดี พอ พอเรารู้สึกอิ่ม แค่นั้นเอง อ่ะ ผ่านไปมื้อเช้า อ่ะ พอเสร็จไปมื้อที่สอง สิบโมงถึงสิบโมงครึ่ง ระหว่างมื้อเนี่ย เฮ้ย ผมลืมบอก หลังอาหาร หลังอาหารนะ ขมิ้นชัน ประมาณสิบนาที หลังอาหาร ขมิ้นชัน สองเม็ด อ่ะ มื้อที่สี่ เอ้ย มื้อที่สอง สิบโมงถึงสิบโมงครึ่ง ก็จะกินแกงจืดเหมือนเดิม อ่า วันไหนนึ่งก็นึ่งปลาเหมือนเดิม ก็จะอยู่แบบนี้ พอหลังอาหารมื้อที่สอง ผมจะ เพิ่ม มะละกอสุก หรือว่าแตงโม แตงโมบางท่านอาจจะมีปัญหา มะละกอสุก ผมจะกินได้ หรือว่าฝรั่งนิ่มๆ อ่า เป็น เป็นผลไม้หลังมื้อที่สอง เนาะ แล้วหลังมื้อที่สองอีก ผมก็จะกิน ขมิ้นชันอีกสองเม็ด เพราะว่าไม่กินอยู่ไม่ได้หรอกครับผม เป็นแรกๆต้องกิน เพราะว่ามันแน่นมาก ลมมันเยอะมาก แล้วก็ถ้าเกิดแน่นต่อไม่ไหว ระหว่างมื้อผมก็จะกินยาหอมอีก ซ้ำลงไปอีก กินได้ครับผม แน่นมากกินได้ เอาให้ตัวเราสบายให้เลอลมออกไปเลย อ่ะ มื้อที่สาม บ่ายสองครึ่ง ไม่เกินนี้นะ บ่ายสองถึงบ่ายสองโมงครึ่ง ไม่เกินนี้ มื้อที่สามก็จะกินปกติที่เตรียมไป อ่ะ ขมิ้นชันเหมือนเดิม ถ้าแน่นมาก แต่มื้อนี้ถ้าเกิดแบบไม่มีลมมาก ผมก็จะไม่กินขมิ้นชัน อ่ะ อาจจะไปจิบยาหอมที่ชงไว้ อ่ะ มื้อที่สี่ ห้าโมง ไม่เกินหกโมงเย็น ก็จะกินประมาณนี้ มื้อนี้ก็ ก็จะ ก็กินพอดีครับผม ไม่ ไม่ต้องลด ไม่ต้องน้อย ก็คือกินได้เหมือนที่เรากิน มื้อนี้ก็จะกินขมิ้นชันอีก เหมือนเดิม สองเม็ด อ่ะ ผมจะเน้นอยู่ ระ- ระยะขมิ้นชันอาจจะเช้า สิบโมง แล้วก็เย็นบ่ายสองนี่ไม่ ไม่ ไม่ค่อยกินขมิ้นชัน เพราะว่าระหว่างวันผมก็จิบ ไอ้ ยาหอมอยู่แล้ว แล้วก็น้ำเปล่าบ้างอะไรบ้าง อ่ะ แล้วก็ หลังมื้ออาหารทุกมื้อ ต้องเดิน ย่อยก่อน อย่างน้อยให้ได้ สิบห้านาที อย่างขี้เหร่ขี้เหร่เลยเอาสิบนาทีก็ได้เดินไปเดินมากับคือแกว่งแขวนแกว่งแกว่งอะไรบ้างนะครับผมคือเดินอย่านั่งเลยหรือว่าอย่าเอนตัวลงแบบว่า นอนนอนนี่ห้ามเลยเด็ดขาดนอนปุ๊บนี่แบบอาการหนักเลยอาการจะแย่มาก แนะนำว่าให้เดินให้เดินย่อยอ่ะก็ทำจิตใจให้สบายครับผมเดินย่อยอาจจะมีลมบ้างอาจจะมีเลอแต่อย่างน้อยๆก็ช่วยให้ร่างกายขยับแล้วก็ลำไส้อะไร ระบบ ยังไงระบบย่อยเราให้ทำงาน ดีขึ้นมาย่อยขับลมไล่ลม อ่ะหลังมื้ออาหารทุกมื้อนะครับผม น้ำผมจะกินน้ำไม่เย็นเลย ไม่เย็นเลยทุกทุกอย่างจะไม่เย็นน้ำหวานก็จะไม่กิน เนาะ เนี่ยคุมอาหารก็คือเนาะเดี๋ยวจะพูดรวมๆไปคือแบบบอกวิธีว่า คือกินแบบนี้แล้ว อืม แล้วก็คุมอาหารคือเผ็ด ไม่มี เปรี้ยวไม่เอาหวานไม่เอามันไม่เอาทอดไม่เอา ผมจะกินอยู่เฉพาะผมพูดมาแค่นั้นนะ ผมจะกินวนเวียนกันไป ปีกว่าสองปีเดี๋ยวมันจะเริ่มดีขึ้น บางครั้งเริ่มดีขึ้นแล้วผมก็ไปลองอย่างอื่นบ้างนิดๆหน่อยๆพอรู้สึกว่าเฮ้ยแบบมันเหมือนย่อยได้แต่มันก็ยังไม่ได้ดีผมก็จะไม่กินแล้ว อ่ะผมก็จะกลับมาคุมอยู่งี้เหมือนเดิมที่แน่ๆคือหลักๆผมคุมแบบนี้ อ่ะวิธีการปรับพฤติกรรม นอน ไม่ควรนอนเกินสี่ทุ่มหรือสามทุ่มครึ่งเพราะหลังอาหารจากที่ผมกินนะหกโมงเนี่ย สามทุ่มครึ่งผมจะไม่เกินนั้นผมจะนอนละเพราะ ร่างกายมันเพลียมากไม่นอนก็ไม่ไหวเพราะว่าปกตินั่งๆอยู่ก็จะเป็นลมอยู่แล้วอะก็คือแบบ ก็คือต้องนอนครับผม อ่าผมจะ หลังมื้ออาหารประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงเลยถึงจะนอนได้แล้วจะไม่กินอะไรเลยระหว่างแบบหกโมงถึงสามทุ่มไปเนี่ย ผมจะกินแค่น้ำเปล่าไม่เย็นแค่นั้นเอง หิวก็ต้องกินแบบนั้นน้ำเปล่าไม่เย็น เนาะ มีลมมาก็ บางครั้งก็กินยาน้ำสีขาวครับผมที่เป็นยาลดกรด อะไรบ้างแต่คือแบบนานๆดีผมกินเพราะ เพราะมันไม่ได้ มันไม่ได้ดีเลยที่ที่เราจะไปกินยาลดกรดอะไร มันเป็นแค่ลมขึ้นมาแต่ก่อนก็เข้าใจผิดกินเข้าไปแล้วก็มันรู้สึกเหมือนดีแต่จริงๆแล้วอ่ะแค่กินน้ำเปล่าอะไรแบบแต่เรารีบนอนมันก็จบแล้ว พฤติกรรมเราก็ต้องอย่างนี้อย่านอนดึกครับผม แล้วก็ เราจะไม่เครียดเด็ดขาดเลย ห้ามเครียด เนาะ ถ้าเครียดเนี่ยคือแบบ ผมผมรู้สึกเลยว่า อาการมันจะแบบว่า มันจะแย่มากเลย เนี่ยพฤติกรรมเราก็ปรับการกินการนอนการคุมอาหารนอนให้เป็นเวลากินให้เป็นเวลา อารมณ์จิตใจเนี่ยต้อง ต้องพยายามให้มันสดชื่นแจ่มใสได้ตลอดเวลานะครับผม เนาะ คือมันอาจจะฟังดูมันอาจจะยากนั่นแหละ แต่คือมัน มันก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถเราเท่าไหร่นะ เพราะว่าถ้าเราไม่รักษามันนะ เราก็ทรมานไปเองแต่ถ้า เรารักษามัน ก็ทุเลาไม่หายแต่อย่างน้อยเราก็ทุเลาครับผม เนาะแต่คือผมก็ยืนยันเลยว่า ดีขึ้นได้แน่นอน ถ้าคุมอาหารแบบที่ผมพูด แบบที่ผมบอกไปนะครับผม ผมยืนยันว่าดีขึ้น เพราะว่าตัวผมเองก็ดีขึ้นมาเหมือนกัน อ่า เพราะว่าตัดสินใจคุมอาหารแบบนี้แหละ ก็เคยวิ่งเต้นหายารักษาหาทุกอย่าง หาหลายๆอย่างครับผม อ่า ผมก็ได้พูดไว้หลายๆคลิปหลายๆ อี พี แล้วคือแบบ เนาะ แบบ คือสุดท้ายแล้วผมก็บอกว่าพฤติกรรมต่างหากที่มันจะรักษาโรคนี้ ผมก็เน้นย้ำเสมอ เน้น ผมจะเน้นเกือบทุกคลิปอะว่าพฤติกรรมการคุมอาหาร การกิน การนอนของเรา เนี่ย มันไม่ได้ยากเลย ผมทำแค่เนี้ย เนี่ยที่ผมเห็นเห็นเนี่ย ออกกำลังกายอะก็คือแบบผมตอนนั้นช่วงช่วงแรกๆผมออกยังไม่ได้หรอก เพราะว่าจะเดินยังไม่มีแรงเลย เดินสามก้าวใจก็สั่นแล้ว วูบแล้ว คือมันไม่มีแรงหรอก จริงๆแล้วอะ แต่คือผมอะผมฝืนออกไป เพราะว่าผมก็ต้องทำงานด้วย คือถ้าไม่ทำก็ยอมรับตรงนี้ คือแบบก็ไม่ มันไม่มีกินนะครับผม คือแบบใจมันก็ต้องสู้ครับผม คือผมก็ไม่รู้ว่าเป็นจุดไหนที่แบบผมสู้กับมันแล้วแบบไหนจะทั้งแพนิคไหนจะทั้งกรดไหลย้อน ก็คือแบบ ผมก็คุมอาหารแบบนี้แล้วมันอาการมันก็ไม่ได้แย่ลงไงครับผม แต่ถ้าวันไหนที่แบบ ไปแบบว่าทะเลนทะลึ่งไปลองแบบ ไปกินนอกกรอบอย่างเงี้ย โอ้โห มันมันเอาเรื่องเลย มันเอาเรื่องมากเลย แรกๆผมยอมรับว่าผมลองมั่วซั่วเหมือนกัน แบบคุมแล้วก็ลองคุมแล้วคิดว่าตัวเองหาย มันเหมือนจะดีขึ้นครับผม เหมือนจะดีขึ้นแบบเฮ้ย เหมือนจะกินได้แล้วเหมือนเหมือนเราดีขึ้น อ่ะ พอไปกินว่ามันกลับมาละ วันสองวัน อ๋อ มัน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 ต้องคุมไปเรื่อยๆเหรอ แล้วผมก็เลยแบบว่าพอมีอาการแพนิคมากๆ ผมก็เลยแบบต้องคุมให้เคร่งครัด เนี่ยตรงนี้ผมเน้นย้ำนะครับผม ถ้าถ้าเพื่อนๆพี่ๆจะคุมให้เคร่งครัดคือเอาให้ เอาให้เด็ดขาดไปเลย บอกตัวเองให้เด็ดขาดไปเลยว่าเราต้องเคร่งครัด ผมก็บอกเสมอว่าเวลามันอาจจะนานหน่อยนะ เป็นปีสองปี อย่างเงี้ย คือเราต้องอดทนกับมันให้ได้จริงๆ แต่ไม่ได้อดทนด้วยความเครียดนะครับผม เราสามารถไปไหนมาไหนได้นะ ไปเที่ยว ออกไปเจอผู้คน ออกไปเจออะไร สำหรับท่านที่แพนิคร่วมมากๆก็เอาเท่าที่เราทำได้ แต่อย่าหดหู่อยู่ในห้องหรืออยู่ในบ้านนะครับผม ควรออกไปมองโลกภายนอก อย่าหดหู่เด็ดขาด ไอ้สิ่งที่เรากลัว จะกลัวไม่เหมือนกัน ผมเข้าใจนะในจุดนั้นนะ อย่าหดหู่นะครับผม คุมอาหารปรับพฤติกรรมเหมือนที่ผมว่าไปเนี่ย มันก็จะดีขึ้น เหมือนผมเนี่ยผมดีขึ้น ผมก็กล้ามาพูดตรงเนี้ย ว่ายาผมก็มีกินแค่ขมิ้นชันกับยาหอม อาจจะมีแรกๆก็รักษาหมอก็กินยาลดกรดบ้าง คือมันไม่ช่วยอะไร มาตัดสินใจเดินสายนี้คุมอาหารอย่างจริงจัง ปรับพฤติกรรมอย่างจริงจัง ผมเคร่งครัดมาก ผมเน้นย้ำว่าผมเคร่งครัดมาก แล้วผมดีขึ้น เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบแปด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ไม่หายขาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมพูดเสมอ และเน้นย้ำเสมอ พฤติกรรมบำบัดโรคนี้ รักษาโรคนี้ อยากให้พี่ๆเพื่อนๆ เปิดใจ ลองทำตามดูก็ได้ เผื่อเป็นทางออกที่ดีสำหรับบางคน อ่ะ แต่ที่สำคัญก็ต้องจิตใจต้องดีด้วยนะครับผมความเครียดต้องขจัดไปให้หมด นะครับ พฤติกรรมผมก็มีแค่เนี้ยการกินการนอนที่แบบถามๆกันมาผมก็เนี่ยแค่เนี้ยปรุงอาหารยังไง กินยังไงกี่มื้อ พฤติกรรมทำยังไงอ่ะ ไม่ได้ไปแบบ ไม่ได้ไปแบบออกกำลังกายหรือว่าอะไรเลยแรกๆคือแบบคือมันยังไม่ไหวก็แบบที่ผมทำพูดมานะแต่ถ้าเกิดท่านไหนกำลังเริ่มดีขึ้นแล้วคุมแล้วมันดีขึ้นอะไรที่พอออกกำลังกายได้ผมก็แนะนำให้เดินเอานะเดินเร็วเดินช้าบ้างสิบห้านาทีถึงสามสิบนาทีไม่ต้องไปออกหักโหมนะครับผมมันมันจะแย่มากกว่าเดิมผมเคยลองแล้วมันรู้สึกแบบกรดมันหลั่งมากกว่าเดิมเหมือนเราใช้ร่างกายมากเกินไปโดยที่ร่างกายเรายังไม่ได้แข็งแรงมากครับผมค่อยๆทำออกกำลังกายก็ดีหรือว่าจะเป็นการทำสมาธิ อ่าหรือว่าจะไปนวดผ่อนคลายนวดกดจุดอะไรตรงนี้ก็มันก็ช่วยได้ผ่อนคลายได้ทำกิจกรรมที่ตัวเองชอบอ่าออกไปเที่ยวออกไปอะไรเราต้องฝืนตัวเองเราอย่าหมกมุ่นอ่า ปรับพฤติกรรมก็ต้องปรับให้มันหมดทั้งอาหารทั้งกินทั้งนอนที่ผมบอกเนี่ยทุกอย่างอารมณ์เนี่ยคือแบบมันต้องสัมพันธ์กัน มันต้องเป็นเนื้อเดียวกันครับผมถ้า ใจยังไปติดอยู่อย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย แบบเหมือนเราคุมอาหารดีแล้วแต่ใจเรายังว้าวุ่นอยู่ทุกวี่ทุกวันว่า ทำไมเราไม่หายทำไมเราเราไม่หาย ผมก็บอกแล้วว่าอย่าไปนับวันนับเวลามันเลยเราก็ใช้ชีวิตไปคุมอาหารกินอย่างนี้กินให้มันอร่อย กินให้มันรู้สึกว่าอืมเรากินได้แค่นี้ มันก็ยังดีกว่าเราหยอดน้ำข้าวต้มหรือว่ากินอะไรไม่ได้เลย นะครับ โรคเราไม่ใช่โรคที่รักษาไม่ได้นะเป็นโรคที่รักษาได้นะครับผมแค่รักษานาน แค่ มันทรมานทั้งใจทั้งร่างกาย ทั้งแบบทั้งรอบด้านอ่ะมันบั่นทอนชีวิตไปหมดผมเข้าใจในจุดนี้นะ ผมเองก็ผ่านมาเกือบเกือบทุกด้านเป็นโรคเนี้ย แต่มันสอนเราในอีกมุมนึงคือ มันทำให้เรารักตัวเองนะครับผมอาหารการกินเราปรับ เราดูแลตัวเองแล้วเราก็ระมัดระวังตัวเอง ผมว่ามันก็เป็นผลดีต่อร่างกายนะถ้ามองอีกมุมนึง เราควรจะมองมุมที่บวกมากกว่าลบ เพราะว่า ช่วงผมปรับอาหารหรือว่าคุมอาหารคุมพฤติกรรมช่วงนั้นผมเคยมองด้านลบไปแล้วว่า ทำไมเราต้องเป็นแบบนี้ทำไมชีวิตเราเป็นแบบนี้ทำไมเราไม่เหมือนเพื่อนคนอื่นเขาทำไมคนอื่นเขามีชีวิตอย่างนั้นอย่างนี้เทศกาลเหรอได้แค่นั่งดู งานเลี้ยงเหรอได้แค่นั่งดูใครชวนไปไหนก็ ไม่มีอารมณ์อะครับผมคือเราไปแล้วก็ทานไม่ได้กินไม่ได้ทำอะไรแบบที่มีความสุขแบบคนอื่นเขาไม่ได้ ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรามันไม่ได้ด้อยค่าขนาดนั้น ผมก็เริ่มปรับเปลี่ยนตัวเองนะ ผมก็ออกไปปาร์ตี้กับเพื่อนนะ ทั้งๆที่ ผมอ่ะ กินอะไรก็ไม่ได้หรอก ผมไปกินน้ำเปล่าไม่เย็นเนี่ยกับเพื่อนนะเพื่อนก็กินกันสนุกสนานผมก็อย่างน้อยๆผมก็ได้ เข้าไปนั่งร่วมวงได้เข้าไปนั่งพูดคุย กับเพื่อนๆเออมันก็ผ่อนคลายลงมาเรื่อยๆผ่อนคลายลงมาเรื่อยๆแบบอย่างน้อยเราก็ ชีวิตเรายังเดินได้ในบางส่วน อ่ะแต่สำหรับท่านที่ทำงานไปด้วยอะไรไปด้วยก็ ควรจะเตรียมอาหารไปเองเนาะสำหรับบางท่านก็น่าจะรู้แล้วแหละเพราะว่ามัน กินยากกินลำบากแต่งานก็ต้องทำตรงนี้ท่านก็ต้องเตรียมอาหารไปที่จะกินได้ สำหรับท่านที่ ลาออกจากงานหรือว่า ไม่ได้ทำงานเป็นโรคนี้ ท่านได้เปรียบคนอื่นนะครับผมในด้านที่ท่านจะมีเวลา ที่จะรักษาโรคนี้อย่างจริงจัง ท่านไม่ควรเครียดเลยนะ อ่าคนทำงานเครียดกว่านะครับ ท่านที่มีเวลาว่างท่านที่ออกจากงานแล้วแบบแต่มีกำลังทรัพย์มีคน support อยู่ท่านจงตั้งใจรักษามันเถอะปล่อยวางอย่าไปเครียดเลยครับผม เชื่อผมเดี๋ยวท่านก็ได้กลับมา สำหรับคนทำงาน ความเครียดก็อาจจะมีบ้าง ไม่บ้างหรอกมากเลยดีกว่า เนาะแต่ถ้าเกิดเราไม่ทำ มันก็อย่างที่ผมบอกไปอะส่วนตัวผมผมก็ จะไปพึ่งใครได้ครับผมเราก็ต้องทำงานเราก็ต้องให้กำลังใจตัวเอง เพื่อที่จะแบบ เดินต่อไป ถ้าเราไปแงกอยู่อย่างนั้นนะ ผมก็ เกือบตัดสินใจผิด เหมือนกันไปแงกอยู่เหมือนกันลางานบ้างเดี๋ยวลาเดี๋ยวไปลาแบบคือสุดท้ายแล้ว ลาไปมันก็ไม่ได้หายนี่หว่า โรคเนี่ยมันก็เป็นเหมือนเดิม แล้วก็ยิ่งเครียดอีกพอออกมาทำงานก็ยังมีคนพูดคุยบ้างแต่คือแบบว่าอาจจะมีคนทักบ้างในรูปร่างที่เปลี่ยนไปอย่างที่ผมเล่าไปส่วนตัวผมเองเนาะผมอาจจะน้ำหนักลดเยอะตัวเหลืองตาโปนอะไรแบบนี้คือแบบก็เป็นเรื่องธรรมดา แต่ก็มี หลายๆอย่างก็กระทบกระเทือนจิตใจแต่ก็พยุงมันผ่านมาได้ เนาะ อ่ะ พูดไปแล้วก็จะยาวซ้ำไปซ้ำมา ก็พฤติกรรมที่ผมบอกเนาะปรับพฤติกรรมคือ กิน นอน เนาะเนี่ยปรับพฤติกรรมหลักๆเลยคือกินกับนอนอารมณ์เนี่ยเนี่ย คือแบบเนี่ย มันอยู่แค่นี้แหละการกินการนอนการปรับอารมณ์นี่คือปรับพฤติกรรมที่แบบว่า หลายๆท่านอาจจะถามเข้ามาคือปรับยังไงอ่ะนั่นแหละ กิน จืดต้มนึ่งตุ๋นอ่ะทวนหน่อยอ่ะ จืดต้มนึ่งตุ๋นอย่างที่ผมบอกไปเนาะอาหารคืออะไรใครจะใครจะลอกการบ้านผมก็ลอกไปโอเคต้มนึ่งตุ๋นก่อนอาหารเช้ากินกล้วยสองลูกอ่ะหลังอาหาร กินขมิ้นชันสองเม็ด หรือว่าระหว่างมื้ออาจจะมีลมก็กินยาหอมช่วยได้ หลังอาหารทุกคาบเดินย่อยสิบห้านาที ก่อนนอนตอนเย็นต้องหกโมงเย็นถึงสามทุ่มหลังสามทุ่มค่อยนอน สามชั่วโมงขึ้นไปหลังหกโมงเย็นควรกินน้ำเปล่าอย่างเดียวน้ำเปล่าไม่เย็นไม่กินน้ำหวานทุกชนิดน้ำเปล่าอย่างเดียวท่องไว้ในใจน้ำอื่นๆห้ามเด็ดขาดน้ำเปล่าอย่างเดียวอันนี้คือปรับพฤติกรรมแบบเคร่งครัดจิตใจ ควรปรับให้อยู่ในแดนบวก อ่า อารมณ์ต้องพยายามควบคุม รู้ว่าแย่แต่ต้องควบคุม หาสิ่งที่ชอบทำ มีกำลังทรัพย์ มีครอบครัวดูแลอยู่อ่ะ ให้เขาพาไปเที่ยวหรือว่าไปเดินสวนสุขภงสุขภาพ ทำโยคะก็ได้ เออ คน คนทำโยคะอ่ะ พวกโยคะแบบยืดเส้นยืดสายก็ช่วยได้ ไปนวดผ่อนคลาย อ่ะ หลายๆอย่าง อ่ะ ใครทำอะไรได้ก็ทำที่แบบว่าที่เราพอทำไหว สำหรับท่านที่แบบว่าแรกๆเป็นแบบเดือนหนึ่งสองเดือนยังบางครั้งบางท่านบางท่าน อาจจะเดินยังจะไม่มีแรงเลย อันนั้นผมเข้าใจก็ค่อยๆทำนะครับผม ค่อยๆปรับอาหารไปเดี๋ยวร่างกายเราจะดีขึ้นเรื่อยๆ ลมมันจะน้อยลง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 เรื่อยๆ แต่อย่ากินของอะไรที่มันแสลงเสริมเข้าไปในช่วงนั้น อย่าเพิ่งคิดว่ามันหายดี ควรคุมไปเรื่อยๆก่อน พอคิดว่ามันจะดีมากแล้วเราค่อยลอง ลองแล้วมันไม่ดีเรากลับมาคุมให้นิ่งๆ ขับไปคุมให้เคร่งครัด เนี่ยทำแบบเนี้ย ผมบอกนะว่าผมทำแค่นี้จริงๆ แล้วผมหายเนี่ย ทำแค่นี้จริงๆ พฤติกรรมที่ผมปรับเนี่ย ที่ผมเล่ามาเนี่ย มีแค่นี้ ไม่มีอันอื่น ไม่มีอะไรมาเสริม ไม่มียาวิเศษอะไรเลยที่แบบจะมาเสริมนอกจากที่ผมบอก แค่นี้จริงๆครับผม มัน มันไม่มีละ คือจะมาบอกก็ไม่อยากบอกหรอก เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ผมลองมั่วๆซั่วๆไป มันก็ไม่ได้ผลนะ ไอ้วิธีอย่างเงี้ยต่างหากที่มันได้ผลที่ผมบอกครับผม ยังไงก็ฝากเพื่อนๆด้วยครับผม เป็นกำลังใจให้ครับผม ใครทำตามก็ทำตาม ใครอาจจะดัดแปลงก็ดัดแปลงไปเนาะ แต่สุดท้ายแล้วผมก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนครับผม เป็นกำลังใจพี่ๆทุกคน ผมก็อยากให้หาย อยากให้ทุกคนดีขึ้น ครับผม ทุกคนจะได้กลับมามีชีวิตที่ดี มีรอยยิ้มที่ดี มีอารมณ์ที่ดี เนาะ มีความสุขกับครอบครัว มีความสุขกับชีวิต แต่ขอให้ท่านอดทนครับผม ท่านหายได้แน่นอน ท่านดีขึ้นแน่นอน ผมดีขึ้นมาแล้ว ผมทำมาแล้ว คอนเฟิร์มครับผมว่าชัวร์